เสร็จยังลูก
นี่
เอาไปเก็บในตะกร้าเดิมนะลูกนะ แยกให้เป็นหมวดหมู่นะคะดาหลิง เอาไหวไหมลูก
ไม่ไหว
ไม่ไหวก็ตั้งไว้ข้างล่างไม่ต้องยกขึ้นข้างบนค่ะ ไปเข็นไปไว้ตรงโน้นไปให้มันเรียบร้อยไปค่ะลูก ไม่ต้องเอาออกหรอกเข็นไปมันมีล้อ
ไหนอะ
ที่ตะกร้ามีล้อลูกเข็นไปไว้ตรงโน้นให้มันเรียบร้อยไป
นี่
ทำไมอะลูก
นี่
อ๋อ ยังไม่เรียบร้อยใช่ไหม
ยังไม่เก็บเลย
อ๋อ เก่งมากลูก จัดยังไงถึงจะเป็นระเบียบเนาะ
แล้ว
ตั้งไว้ตรงนั้นก็ได้ลูก ปิดพัดลมด้วยนะคะ เอาน้องไปไว้ จะเอาน้องเข้าห้องเหรอลูก
อะ
จะเอาน้องเข้าห้องด้วยเหรอ
น้องก็เอา
อ๋อ มาสิลูกลงมา จะให้แม่รับทางนี้เหรอ แล้วลูกไม่ลงทางบันไดเหรอ
ไม่
บายบายก่อน บายบายแม่ก่อน เย้